ไปเบิ่งข่าวนี่พี่น้องครับเกิดเหตุระทึกกระบะตกสะพานคนขับสาหัสเกิดเหตุอุบัติเหตุกับหน้าฝนจังซี่โอ้อันตรายเด้พี่น้องเดินทางไกลๆค่ำๆมืดๆกู้ภัยซอยระทึกกระบะตกสะพานรถจมลงคลองพังยับเลยคนขับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิบเจ็ด กรกฎาคมเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะตกสะพานลงไปอยู่ในคลองกลายหมู่ที่สองตำบลสาแก้วอำเภอท่าศาลาคนขับติดอยู่ในซากรถจึงเฝ้าเดินทางไปตรวจสอบและก็ทำการซอยเหลือนะเมื่อถึงที่เกิดเหตุครับพ่อรถกระบะสีบรอนซ์สภาพพลิกคว่ำตะแคงอยู่ในข่างในคลองนั่นแหละนะครับใต้สะพานส่วนคนขับเป็นชายชื่อว่านายบำรุงอายุห้าสิบสองปีติดอยู่ในห้องโดยสารรถตรงเบาะที่นั่งคนขับจึงเฝ้าซอยเหลือแล้วก็นำคนเจ็บออกจากรถนะครับจากซากรถได้สภาพสัญญาณชีพอ่อนซึ่งก็ซอยปั๊มหัวใจเต็มที่แล้วอ่อนต่อไปเรียกสัญญาณชีพกลับขึ้นมาแต่ก่อนจะส่งโรงพยาบาลทาสลาครับแต่อาการสาหัสต้นพิษบาดแผลบ่ไหวครับแพทย์ทำเต็มที่แล้วซอยเหลืออย่างเต็มที่ล่าสุดนายบำรุงได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลนพิตำส่วนสาสาเหตุยังบ่แน่ชัดครับแต่บริเวณสะพาน ที่เกิดเหตุนั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายสะพานซึ่งทางตำรวจสภ.ท่าศาลาครับจะทำการตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้อีกให้แน่ชัดนะครับอีกเทื่อหนึ่งครับขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เพิ่นสูญเสียนำกันแล้วกันนะครับไปอีกข่าวหนึ่งครับเมียแทบช็อก เอิ้นผัวเท่าใดเท่าใดก็บ่ตื่นปีนหน้าต่างเข้าห้องพ่อว่าผัวสิ้นใจแล้วพะนะโอ้ยเนี่ยคนอยู่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะผัวเมียหายไปคนหนึ่งแล้วก็โอ้ยนะเวิงเวิงว่างเด้เคว้งคว้างพี่น้องเอ้ยเมียแทบช็อกเคาะห้องเอิ้นผัวเท่าใดก็บ่ตื่นจึงตัดสินใจปีนระเบียงห้อง เข้าทางหน้าต่างไปเบิ่งครับก่อนที่สิพ่อว่าสามีนอนสิ้นใจในห้องคาดว่าอาจจะเสียชีวิตเพราะพักผ่อนบ่เพียงพอนั่นเห็นบ่พักผ่อนบ่พอไปเบิ่งข่าวนี้พี่น้องครับเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาตีหนึ่งของวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุพบศพผู้เสียชีวิตภายในห้องพักบ่มีชื่อภายในซอยเฉลิมพระเกียรติสิบสามเมืองพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะหลังรับแจ้งจึงได้ประสานร้อยตำรวจโทษศักยภาพชัยเดชนะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเฝ้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ ที่เกิดเหตุเป็นหอพักสามชั้นพบร่างของนายสุบินอายุห้าสิบสองปีอาชีพ วินจักรยานยนต์รับจ้างนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วบ่ต่ำกว่าสามชั่วโมง นะครับตรวจสอบบ่พอร่องรอยการต่อสู้หรือค้นทรัพย์สินแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่จึงได้ จำกัดผู้บ่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุนะครับโดยมีภรรยายืนห้องห่มห้องไห้ด้วยความเสียอกเสียใจรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสอบถามภรรยาผู้เสียชีวิตคือนางสาวกาญจนาอายุสี่สิบสองปีอาชีพแม่ครัวให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสามีตนนั้นครับจักรยานยนต์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับมักจะจอดนอนบ่อยๆบ่อยครั้งในมือนี้ตนเองก็บ่สามารถติดต่อสามีได้ตั้งแต่ช่วงสามทุ่มที่ผ่านมากระทั่งเกิดเหตุมาเคาะประตูห้องนี่แหละก๊อกก๊อกก๊อกพยายามที่จะเอิ้นอยู่หลายเถื่อกะบ่มีเสียงตอบรับด้วยความเป็นห่วงจึงปีนกำแพงหลังห้องแล้วก็ปีนเข้าทางหน้าต่างเมื่อเข้าไปถึงก็ต้องตกอกตกใจแทบช็อกเมื่อพบว่าสามีนอนโตแข็งนะครับแล้วก็บ่หายใจแล้วเมื่อตั้งสติได้จึงฟ้าวโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับอย่างละเอียดพร้อมกับมอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานะเคลื่อนย้ายศพไปตรวจชันสูตรพลิกศพอีกสาวหนึ่งยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงต่อไปนะครับอาจจะเกี่ยวกับพักผ่อนหน่อยที่เพิ่นว่านั่นแหละพี่น้องครับเห็นบ่คนเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้นะบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งานนะบ่เบิ่งสุขภาพเจ้าของมันนะคนอื่นชื่นชมเด้พี่น้องครับแต่ว่าเวลาเจ็บป่วยเจ้าของกับครอบครัวเบิ่งเจ้าของคนที่ย่องเฮาว่ามันอย่างไรก็สู้ๆนะซั่นตัวแม่นบ่พี่น้องว่าก็บ่แปลกปลอมเด้นะเขาเจ้าบ่เกี่ยวของกับเฮาเขาเจ้าก็ให้แค่กำลังร่างใจสำนั่นแม่นบ่ ไปอีกจักข่าวหนึ่งครับหญิงวัยห้าสิบสามปีติดคุกสิบเอ็ดปีหลังพ้นโทษจะกลับมาอยู่บ้าน ต้องน้ำตาตกเพราะว่าอดีตสามีครับนำบ้านไปขายเชิดเงินหนีไปแล้วพะนะโอ้เล่าติดคุกสิบเอ็ดปีครับ ออกมาสามีก็บ่ถ่าแล้วเนาะเขาสิถ่าจังใดนะเออหญิงวัยห้าสิบสามปีติดคุกสิบเอ็ดปีหลังพ้นโทษจะกลับมาอยู่บ้านที่พ่อแม่เคยสร้างไว้ให้ต้องน้ำตาตกครับเพราะว่าอดีตสามีนะครับที่เคยอยู่กินกันมาเลิกลากันไปกว่าสองปีเหตุพอติดการพนันและก็ติดผู้ยิ่งย่องกลับมาแอบขายบ้านและก็สวนทุเรียนเชิญเงินไปเบิดเลยพะนะเฮ้ยมาบอกเป็นตานายจะเนาะบาทที่นี่เหตุการณ์นี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่พ่อกับนางสาวรัชนีพรอายุห้าสิบสามปีครับชาวตำบลรับรออำเภอท่าแซจังหวัดชุมพร เจ้าของบ้านหลังที่มีปัญหาหลังได้รับการร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อหลังเกิดเหตุดังกล่าวผู้เสียหายได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ท่าแซอำเภอท่าแซจังหวัดชุมพร นางสาวรัชนีพรเปิดเผยว่าตนเองเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพ่อแม่ได้ซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งแปลงห้าไร่แล้วก็ได้ปลูกบ้านแล้วก็พาสามีมาอยู่น้ำกันซึ่งก็เป็นสมบัติของพ่อของแม่เจ้าของเองนั่นล่ะ โดยบ้านดังกล่าวก็ได้เป็นชื่อของตนเป็นเจ้าบ้านเพียงผู้เดียวบ่มีชื่อสามีอยู่ในทะเบียนบ้านเลยต่อมาสามีติดการพนันแล้วก็ติดผู้หญิงพร้อมแล้วก็พาผู้หญิงหนีไปนะครับทิมให้ตนอยู่บ้านประมาณสองปีกว่าระหว่างนั้นได้ทำสวนปลูกทุเรียนประมาณเจ็ดสิบต้น หลังจากนั้นครับตนเองถูกจับคดียาเสพติดจำคุกอยู่ในทัณฑสถานหญิงสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดเดือนพ้นโทษคุกปล่อยโตมาวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดต่อมาเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนจะกลับไปอยู่บ้านหลังดังกล่าวแต่ทราบว่าถูกอดีตสามีย้อนกลับมาขายบ้านและก็สวนทุเรียนไประหว่างที่ตนเองอยู่ในเรือนจำพะนะทำให้เดือดร้อนหลายบ่มีที่อยู่ต้องไปอาศัยญาติที่อำเภอหลังสวนเป็นที่พักอาศัยแต่เกิดความเกรงใจจึงย้ายมาขออาศัยอยู่ที่โรงรถของญาติฝ่ายสามี คนปัจจุบัน ในตำบลเดียวกันนั่นแหละเพราะ ใกล้บ้านของตนเพื่อจะเดินเรื่อง ขอความเป็นธรรมเพิ่นว่า โดยสอบถามไปทางผู้นำชุมชน กับปัญหาดังกล่าวก็ได้เรียกผู้ที่ซื้อบ้านของตนมาเคลียร์กันกะได้หรือบ่แต่ก็ยังเงียบอยู่แล้วต้องสืบติดตามผู้ขายเองทราบว่าบ้านของตนถือขายเปลี่ยนมือไปแล้วหาไร่น้ำกันนะซึ่งไร่ที่หาล่าสุดนี่ซื้อบ้านและสวนทุเรียนของตนเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อนเนื้อที่กว่าหาไร่ในราคาสามล้านบาทกลับมาเห็นบ้านตนเองและสวนทุเรียนที่ปลูกกับมือครับรู้สึกเสียใจครับเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอย่างคือจังมีการซื้อขายได้ง่ายๆจังสั้นทั้งๆที่บ้านก็ยังเป็นซื้อของตนเองเป็นเจ้าของซึ่งก็มีหลักฐานชัดเจนอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นคนเซ็นรับรองหนังสือให้ซึ่งทั้งนี้ครับรู้ว่าเจ้าของบ้านติดคุกอยู่นะครับล่าสุด สิบเจ็ดกรกฎาคมเมื่อวานนี้ครับตนเองก็นำเอกสารหลักฐานไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ไปเว้าคุยเจรจากันทางศูนย์บ่สามารถออกหนังสือให้ได้ บ่เข้าใจว่าเอ๊ะเฮามาเพื่อร้องขอความเป็นธรรมเป็นหยังคือเหตุบ่ได้นะครับตั้งศูนย์ดำรงธรรมไว้เห็นหยังสุดท้ายต้องเพิงเพิงสื่อมวลชนครับนางสาวรัชนีพรนะครับผู้เสียหายเปิดเผยไว้นะครับโอ้เนาะเล่าทำกรรมอีหยังไว้แล้วก็ได้ใส่กรรมเลยตั้งสิบเอ็ดปีนะแม่นบ่ ออกมาแทนที่สิได้ตั้งเนื้อตั้งโตบั้นปลายเนาะนะครับเฮ็ดแบบนี้ก็โอ้บ่แม่นเลยผู้ผัวก็ได้นะ <laughs> เออไปมีใหม่ก็หากินกับผู้ใหม่ตีแม่นบ่ผู้เก่าก็ปล่อยเขาไว้ทรัพย์สินเขาออกมาเขาสิได้เริ่มต้นใหม่แม่นบ่พี่น้อง อ่ะจังไดกะเจ้าหน้าที่ผู้มีความรู้ด้านนี้ก็ซอยเหลือเนี่ยผมว่าคนในบ้านเมืองเฮาคนมีความรู้หลายอยู่ดอกนะครับพอที่ซอยเหลือกันได้แน่ฝากผู้ที่มีความรู้ครับเปาจางลี่เจิ้งนะครับซิ่วใช้เสี้ยนเฉิงทั้งหลายนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอออีกข่าวหนึ่งนำเสนอก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งคนคลั่ง นี่ก็ใช่คลั่งอาละวาดโรงพยาบาลตำรวจระงับเหตุท่านบ่สันกันยากใหญ่อีกกลายเป็นข่าวอื่นเกิดเหตุชายคลั่งพกปืนพกมีดครับอาละวาดในโรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรสงครามโชคดีตำรวจอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุได้เข้าระงับเหตุทันทีหลังชายคลั่งถูกจับอ้างบ่ได้มาโวยวายแต่ภรรยาท้องแก่รอการรักษาเอ้าเกี่ยวอย่างเจ้านะ <laughs> ท้องแก่รอรักษาก็ต้องรอรักษาตัวเป็นบ่จะสิไปโวยวายอย่างนะครับ ช่วงแรงของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวานนี้ครับร้อยตำรวจเอกภาสวรลิมไพบูลย์รองสารวัตรนะครับท่อรอสภ.อัมพวาหลายคนอาจสิสงสัยตัวย่อครับรองสารวัตรท่อรอท่อท่งนี่พี่น้องท่อท่งรอเรือนะย่อมาจากธุรการฉะนั้นสวจุดท่อรอจุดสภ.อัมพวาคำเต็มก็คือสารวัตรธุรการสถานีตำรวจภูธรอัมพวานะครับตามนั้นเนาะปฏิบัติหน้าที่เว้นป้องกันและปราบปรามได้นำเจ้าหน้าที่สี่นายครับพร้อมสายตรวจสองขั้นพาผู้ป่วยจิตเวชครับมารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า ได้เกิดเหตุชายคลุ้มคลั่งอาละวาดนะครับนะบริเวณหน้าโถงอาคารนะซึ่งการร้อยตำรวจเอกภาสวรพร้อมด้วยสิบตำรวจโทศิวกรครับโตรัตนสิทธิ์ผบ.หมู่ปราบปรามสภ.อัมพวา ฟ้าวแลนมาระงับเหตุแล้วก็ขอกำลังสนับสนุนจากสภ.เมืองสมุทรสงคราม เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายเปียมศักดิ์อายุยี่สิบเก้าปีครับชาวตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมก็อาวุธมีดปาดตาลหนึ่งเล่มและก็ปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกพะนะนะสงสัยแล้วเบิ่งหนังเรื่องใดมากก็บ่รู้นะฮะนายเปียมศักดิ์ได้ให้การวกวนครับถ้าตนหลุดออกไปได้พวกพี่ๆชิบหายกันเบิดเพิ่นว่าโดยปืนบีบีกันซื้อออนไลน์มานะครับส่วนมีดเป็นมีดหมอ จากหลวงพ่อคง <laughs> วัดบางกระพร้อมนะครับถ้าบ่เอามาขึ้นตนนั้นจะตามไปท่วงขึ้นแน่นอนแล้วว่ามื้อนี้ตนก็บ่ได้มาโวยวายหยังได้ล่ะนะแต่พาภรรยามาหาหมอหลายรอบแล้วครั้งนี้ภรรยาตนเองนั้นท้องแก่แปดเดือนนะครับน้ำคร่ำแตกแล้วนะแต่ก็ยังรอการรักษาอยู่ตนก็บ่ได้หาเรื่องผู้ใดแต่จะแลนมาขอร้องให้รักษาภรรยาตนนะครับรักษาก่อนได้บ่เพราะภรรยาตนนั้นท้องแก่ไปแปดเดือนแล้วนะครับนะด้านสิบตำรวจโทศิวากรบอกว่าคณะภาพผู้ป่วยจิตเวชมารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าได้รับแจ้งจากวิทยุว่ามีชายคลุ้มคลั่งจึงรับรีบระงับเหตุพบปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกแล้วก็มีดปาดตาลหนึ่งเล่มครับขณะที่ร้อยตำรวจเอกภาสกวรบอกว่าชายที่คลุ้มคลั่งก่อเหตุบริเวณโถงอาคารอิสระสุนทร นะครับซึ่งก็อยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่ามีอาการโวยวายครับมือขวาล้วงไปในเอวด้านขวาซึ่งก็พกปืนและก็มีดทำที่จะชักขึ้นมาขู่พยาบาลคัดกรอง จากนั้นผู้ก่อเหตุนะครับเห็นพนักงานเว้นเปลย่างเข้ามาผู้ก่อเหตุก็แล่นเข้าไปต่อยด้านหลังจึงเกิดเหตุชุลมุนกันขึ้นโชคดีที่ตนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อัมพวาอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุจึงได้ระงับเหตุได้ทันท่วงที่นะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สภ.เมืองสมุทรสงคราม บ่ได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีจังใดก็ตามครับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปเนื่องจากเป็นนโยบายกระทรวงสาธารณสุขเน้นให้โรงพยาบาลเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน และก็ต้องบ่ให้มีการก่อความวุ่นวายในโรงพยาบาลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการจะยกระดับบริการสาธารณสุขและสร้างความมั่นคงทางสุขภาพแม่นตัวนะพื้นที่ของโรงพยาบาลต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยเด็กขนาดสงครามแท้ๆเขายังยกเว้นเนี่ยแม่นบ่เหตุแบบนี้ก็บ่ถือละบักลาเอ้ย